สบายดีสวัสดีค่ะ พบกับป้าโบเช่นเคยนะคะ ในรายการกินไปคุยไปไทยลาวนะคะ มีเมนูอร่อยๆมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็มีคำศัพท์ดีๆ ง่ายๆที่นำไปใช้ได้จริงเป็นภาษาลาวนะคะ ภาษาไทยง่ายๆนะคะ อยากกันนั้นเลยคือคำว่า อะไรเอ่ย <laughs> บักเขือเขือ บักเขือเขือ แปลว่า มะเขือเทศ นะคะทุกคน บักเขือเขือ หรือบางพื้นที่ก็จะเรียกว่า บักเลน บักเลน บักเลนนะคะ บักเลนแปลว่า มะเขือเทศ ดูบักปะโบนะคะ บักเขือเขือ หรือ บักเลน บักเลน แปลว่า มะเขือเทศนะคะทุกคน โอเค นั่นก็คือภาษาลาววันละคำนะคะ นำมาเสนอให้นำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ วันนี้ป้าโบมีเมนูเด็ดนะจ๊ะ มาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็คือตำซั่ววุ้นเส้นปลาร้านัวนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะขออนุญาตยืนนะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะก็มีพริกแห้ง พริกแห้งนี่เราแช่ฟิตเอาไว้แล้วนะทุกคนนะ แล้วก็มีเอ่อพริกสดแล้วก็กระเทียมมะเขือเทศนะคะ น้ำปลา น้ำปลาร้านัวนะ วันนี้เราบรรจุใส่ขวดแล้วอาน้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ น้ำตาลทรายนะจ๊ะ น้ำตาลทราย มะนาวนะจ๊ะ วุ้นเส้นลวกแล้วนะจ๊ะ ก็จะมีผักนะทุกคน อันนี้ประกอบไปด้วยผักกาดขาว ต้นหอมนะทุกคน ถั่วฝักยาว อ่า เรานำไปลวกก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็อันนี้ชะอมนะคะ ทุกอย่างลวกเสร็จ ลวกเสร็จแล้วน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ แล้วมันจะกรอบนะคะทุกคน อันนี้ถ้าใครไม่มีผักกาดขาวนะ อาใช้เป็นอ่ากะหล่ำปลีก็ได้นะคะ โอเคอ้ออีกอย่างหนึ่งผักชีค่ะโรยหน้านะคะ อ่าน้ำตาลมะพร้าวเช่นเดิมนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะจ๊ะ เริ่มจากใส่พริก พริกแห้งเคล็ดลับนะคะ ก็คือ ที่มันจะตำง่ายนะทุกคน ก็คือเราต้องไปแช่ฟรีซก่อน นะจ๊ะนี่แช่เสร็จแล้วนะเพิ่งเพิ่งเอาออกมานะทุกคนนะ อืมมัดไว้ก่อน <laughs> เคล็ดลับตำกับอะไรคะตำกับ อ่า น้ำตาลทราย นะจ๊ะ เคล็ดลับของเราเองไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะเดี๋ยวหวาน อ่าแล้วก็ อ่า กระเทียมนะจ๊ะ แล้วก็ พริกสด พริกสดนะทุกคน อืมมาลุย เสร็จแล้วนะทุกคนก็ ใส่ด้วยน้ำตาลมะพร้าว ทำไมป้าโบเลือกใช้แต่น้ำตาลมะพร้าวใช่ไหมคะ เดี๋ยวอีกสักครู่จะเล่าให้ฟังนะจ๊ะเดี๋ยวตอนกินจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะ อ่าน้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ ประมาณสองช้อนนะ อ่า น้ำปลานิดหน่อยจ้า ปลาร้านัวนะจ๊ะ วันนี้เรามาแบบขวด ชอบนัวมากนัวน้อยก็ ใส่ไปเลยค่ะทุกคน <laughs> ไม่ต้องกังวลใจนะจ๊ะ มะนาว แล้วก็คลุกนะคะคลุกให้เข้ากันชิมรส อืมเด็ดมาก จากนั้นนะคะนำผัก ผักที่เราลวกไปแล้วนะ ลงไปเลยทุกคน คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องใส่มะเขือเทศนะทุกคนอืมสูตรนี้ไม่ต้องใส่ นะจ๊ะเอามาประกอบเฉยๆอ่ะ ใส่ผักที่เราลวกลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้น นะจ๊ะ มากน้อยแล้วก็ ใส่พอประมาณพอกินแหละนะทุกคน คลุกให้เข้ากันนะจ๊ะ เสร็จแล้วตามด้วย ชะอมนะทุกคนนะ ชะอม ชะอมที่เราลวกแล้วนะทุกคนนะใส่ลงไปค่ะ โรยด้วยผักชีนะจ๊ะ ใส่ไปโรด ชิมค่ะทุกคน มือโรด อืม อร่อยแล้ว เสร็จแล้วมาแล้วจ้า กินกันเลย จัดจานเลยนะจ๊ะ น่ากินไหม หน้าตาดีเนาะ อืม โอ้โห โคตรพริก นะจ๊ะ อืม มา เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย เพิ่มวุ้นเส้นไปอีกนิดนึงนะทุกคน อืม มา เรามาลุยกันเลย ตำซั่ววุ้นเส้น ปลาร้านัวนะจ๊ะทุกคน มาเลย ลุย อืม แซ่บ แซ่บไม่แซ่บก็ต้องแซ่บแหละ ไหนลองชิมดูก่อน มือล้างแล้วนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่ล้างนะจ๊ะ อืม น่ากินจริงๆ อืม สุดยอด หอมชะอมหอมผักชีนะทุกคน ทุกคนไปลองตำกินกันดูนะ อร่อยจริงๆ ตำซั่วปลาร้านัว ซั่ววุ้นเส้นปลาร้านัว นะทุกคน ผักชีทุกคน อันนี้ปลูกเองนะ ซื้อไม่ค่อยกล้าซื้อกินเท่าไหร่นะทุกคน ยามันเยอะ อืม ทำไมถึงใช้น้ำตาลมะพร้าวใช่ไหมคะ คือน้ำตาลมะพร้าวต้องเลือกที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แบบว่า ก็คือน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเขาจะมีดัชนีน้ำตาลนะคะต่ำนะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าหลีกเลี่ยงน้ำตาล ผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยมะเร็ง ผู้ป่วยน้ำตาลในเส้นเลือดสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> วันนี้เรามาในแนวสาระนะคะ ก็คือทำไมถึงเลือกใช้น้ำตาลมะพร้าว ก็คือดัชนีน้ำตาลของเขาต่ำนะคะ ทานแล้วไม่มีน้ำตาลในเส้นเลือดค่ะ ทุกคนก็ลองไปหาดูงานวิจัยต่างๆ มีงานวิจัยต่างๆออกมารับรองในเรื่องนี้เยอะอยู่นะคะ ลองลองไปเสิร์ชดูนะจ๊ะเอามากินกันต่อนะจ๊ะทุกคน คือแหล่งซื้อก็จะมีแบบว่านะแถวเอ่อดำเนินนะ มีมีหลายเจ้าที่แบบว่าทำน้ำตาลเอ่อมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนอร่อยมาก วันนี้ตั้งใจว่าจะพาเที่ยว พากิน พาเที่ยวข้างนอก <laughs> ปรากฏว่าฝนตกทุกคน รสชาติเขาจะแบบประมาณว่าแบบเหมือนกึ่งยำนิดนึงนะทุกคนสำหรับเอ่อใครที่แวะผ่านมาดูแบบว่ากำลังลดน้ำหนักอยู่ แนะนำเลยจ้ะตำซั่ววุ้นเส้นปลาร้านัวนะจ๊ะ โอ้แซ่บสุด เมนูนี้มันเหมือนประมาณว่า อยู่บ้านแล้วแบบ เอ๊ะ กินอะไรดีวันนี้ เอ๊ะ ค้นในตู้เย็นมีต้นหอม มีผักเหลือๆ มีวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ เอามาตำ ตำซั่ววุ้นเส้น แล้วก็ใส่ผัก ผักก็ลวกๆ ที่เราแบบเตรียมไว้เหมือนกับว่า เหลือจากแกงจืดหรือว่า อะไรเหลือนิดๆหน่อยๆอะค่ะ เอามาแบบหั่นๆ แล้วก็ลวกนะ แล้วมาตำนะทุกคน อย่างเช่นว่าถั่วฝักยาวอาจจะเหลือแบบลูกนึงอะไรอย่างงี้ ต้นหอมต้นสองต้นอะไรอย่างเงี้ยอร่อย เหลือส่วนหนึ่งเอาไว้กินกับทุกคน สาวๆที่ลดน้ำหนักนะ แนะนำเลยเมนูนี้ ไม่อ้วนแน่นอน ทานเป็นอาหารเย็นนะ แต่ว่าวุ้นเส้นก็ไม่ใช่ว่ากินโอ้โห ถุงครึ่งกิโลนะ ไม่ใช่นะทุกคนนะ เด็ดมากทุกคน อร่อยมาก คนก็ลองไปตำกินกันดูนะคะทุกคนก็ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ป้าโบด้วยนะจ๊ะ ใน YouTube ช่องป้าโบพากิน ใน เฟซบุ๊กแฟนเพจก็ป้าโบพากิน ชื่อเดียวกันนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ป้าโบด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สบายดีสวัสดีค่ะ